สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป random นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลยนะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เนาะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านมันไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้ อันนี้หมอต้องบอก อะไรที่ดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ทิ้งไป หมอมินยังไม่มีหัวข้อนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกัน ถ้าท่านใดนะคะ ตรงจริตกับคลิปหมอหวังว่าการ random ครั้งนี้อาจจะตรงกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ ขอให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์และนึกถึงคนคนนั้นของคุณนะคะ มาดูพลังงานของคุณก่อนเนาะนะคะ ในค่ำคืนนี้คุณเป็นอย่างไร ใบแรกเลยนะคะ โอ้นะคะ9ถ้วยเนาะ แม่หมอว่าที่จริงนะคุณเคยมีความรักความอบอุ่นความเติมเต็มหรือเคยอยู่กับใครเป็นสถานะแฟนก็ได้นะคะตรงนี้นะ แม่หมอว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะมาดูแล ตรงนี้หรือนะคะได้ไปงานสังสรรค์ได้ไปงานเกี่ยวกับงานกลุ่มเพื่อนๆก็ได้นะคะหรือเราพยายามทำตัวเองให้มีความสุขถ้า9ถ้วยส่วนใหญ่ขึ้นมาแม่หมอว่าคุณที่จริงคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคุณเป็นที่รักของคนอื่นนะคะตรงนี้คุณมีคนมาจีบมาเยอะเพียงแต่เราเท่านั้นแหละจะเลือกหรือไม่เลือกนะคะ มาดูต่อนะคะ นะคะอันนี้เป็นใบแรกของคุณต่อมานะคะแม่หมอว่า Knight of Swords อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ แม่หมอว่าที่ผ่านมาคุณมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมี ความไม่เข้าใจมีความขัดแย้งโดยเฉพาะเขาไม่เคยลงให้เรามีอีโก้มีทิฐินะคะหรือถ้ามีความรักคนรักของเรานะคะแม่หมอบอกเลยว่า เขาไม่เคยนะคะแบบ นะคะอ่อนน้อมกับเราเลยไม่เคยแบบใส่ใจเรานะคะตรงนี้แต่ถ้าช่วงเวลาไหนถือดาบขึ้นมานะคุณเห็นภาพก็รู้เนาะช่วงเวลาที่ขัดแย้งมีปัญหานะคะตรงนี้3ดาบเนาะเจ็บปวดและเสียใจมาก นะคะคุณนึกถึงเรื่องราวที่เราทำให้เราเสียใจสะเทือนใจ นะหรือคำพูดคำจาก็ได้นะคะนี้อาจจะไม่ใช่สามเศร้าอาจจะเป็นเรื่องที่เราขัดแย้งมีปัญหาคำพูดที่มันแทงทะลุหัวใจเรานะคะหรือถ้าสามดาบเป็นรักสามเศร้าที่เขาดึงใครเขามานะคะตรงนี้ ไนท์ถือถ้วยนะคะธาตุน้ำเนาะกรกฎมีนพิจิกแม่หมอว่าคุณก็พยายามนิ่งในตัวเองนะคะพยายามที่จะสงบจิตสงบใจแต่ถ้าไนท์ถือถ้วยนะคะไพ่ตัวนี้มันบ่งบอกว่าใครบางคนกำลังมาง้อเราหรือเรากำลังวางแผนไปง้อใครได้ด้วย นะคะสองเหรียญเนาะถ้าความรักแม่หมอว่าคุณพยายามที่จะประคับประคองเห็นไหมคะ เนี่ยมันวนเนี่ยหมายถึงว่าเขา กับคุณอาจจะวนเวียนนะคะด้วยกันมาหลายรอบแล้วคุณน่าจะเคยให้โอกาสนะคะตรงนี้เพราะเราคิดว่า ความรักมันอยากจะได้ความเติมเต็มหรือมองอนาคตไปข้างหน้าคุณถึงพยายามประคับประคองหรือไปไปกลับกลับมาหลายรอบแล้วก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะ9ไม้เท้า แม่หมอว่าคุณถูกปิดกั้นไหมถูกบล็อกหรือนิ่งเงียบกันไปไม่ว่าเราจะไลน์ไปเขาไม่ตอบหรืออ่านไม่ตอบก็ตามหรือไม่ก็คือบล็อกจริงๆคือปิดกั้นมีกำแพงแม่หมอว่าคุณก็คงพยายามในความรักความสัมพันธ์นี้คุณยังคงถือเขาไว้นะคะยังมีใจแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องกลับไปก็ได้นะคะอาจจะยังมีความคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะ สเตนนะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ แม่หมอว่าคุณกับเขาอาจจะตัดกันไม่ขาดพลังงานนี้ยังวนยังเวียนหรือ คุณก็ได้นะคะเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะให้อาจสลับกันก็ได้นะคะ10ไม้เท้าแน่นอนล่ะคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวบางคนก็มีลูกด้วยกันผูกพันกันมานาน นะคะ บางคนยังเจอกันถ้าเป็นคนคุยคนคบแม่หมอว่าคุณยังเจอกันในสถานที่ทำงานเพียงอาจจะ มองหน้ากันไม่ได้นะคะตรงนี้ไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะ สี่ถ้วยเนาะสี่ถ้วยนี้รู้สึกว่าเรารักเขามากกว่าเขารักเราอยู่แล้วหรือเราทุ่มเทให้ไปก็ไม่มีค่าในสายตาเขาเราไม่มีความสำคัญนะคะ อ่ะแม่หมอขออนุญาตเก็บนะทีนี้มาดูฝั่งเขากันบ้างเขาเป็นอย่างไรนะคะ นะคะ7ไม้เท้านะคะ คนคนนี้นะคะเขายังมองไปข้างหน้า แม่หมอว่าใจลึกๆเขาอยากพยายามอยู่นะอยากพยายามอยู่หรือบางคนมีความรักที่อยู่ไกลนะคะ หรือความรักมันมีปัญหามันมีกำแพงมากๆเลย นะคะ8เหรียญแม่หมอว่าเขากำลังพยายามโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องที่เขาต้องทำ นะคะ4ถ้วยนะคะมันเหมือนคุณเลยเนาะ แม่หมอว่าใจลึกๆเขาก็พยายามนะเหมือนพยายามทำให้ตัวเองหาอะไรทำเพื่อไม่ให้ว่างแล้วก็นึกถึงแม่หมอว่าเขาไพ่พวกนี้เขาก็เบื่อๆนะคะเขาก็ไม่ได้มีความสุขมากมายนะคะ9เหรียญคนคนนี้เป็นคนโรคส่วนตัวสูงมีเงินมีงาน นะหรือ9เหรียญเขาอาจจะคิดว่าเขาก็มีอะไรที่ดีๆนะคะแม่หมอว่าแต่ว่าเขาก็เหงานะ9เหรียญ9เหรียญเกือบเต็ม10แล้ว นะคะแม่หมอว่าเขาโสดแล้วนะตอนนี้นะคะตรงนี้กำลังโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยู่กับตัวเองถูกปิดกั้นคุณกับเขาบล็อกกันไปไหมตอนนี้ชีวิตเขาก็รู้สึกเหมือนคุณเลย นะคะไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายถึงจะมีคนรายล้อมอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้มีใคร นะตรงนี้นะ แม่หมอว่าเขากำลังนึกถึงคุณเขากำลังส่องคุณอยู่อยากสืบอยากส่องคุณอยู่นะคะตรงนี้ถามข่าวถามข่าวอะไรจากคุณอยู่ก็ได้นะคะ กำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ด้วยนะ6ไม้เท้าคนนี้อาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลเดินทางโฟกัสเรื่องเงินเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ นะ The Moon นะคะ อันนี้ชาวมีนลัคนามีนเนาะนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มีคนธาตุดินกันพฤษภมังกรเข้ามาด้วยเนาะ อันนี้ The Moon นะคะ ชาวมีนลัคนามีน แม่หมอว่า เขาก็สับสนนะ เขาก็ทุกข์ใจนะคะ ช่วงนี้นะ รู้สึกมันอึมครึมสถานการณ์ มันไม่ได้สดใสอ่ะ ดูฝั่งเขา ถ้ามันเหมือนคนที่แบบทุกข์มา แต่พยายามที่จะไม่ต้องคิดอะไรเพื่อพยายามทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโฟกัสกับสิ่งนั้นนะ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจความรู้สึกตัวเองก็ได้นะ อ๋อ ไพ่เหมือนคุณมาหลายครั้งแล้วนะคะ แม่หมอว่า นะ คนคนนี้เขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ต่างคนต่างคิดถึงกันหรือเปล่า แต่ว่าไม่ทำอะไร หรือคุณอาจจะเคยทำมาแล้ว แม่หมอว่าเขาก็มีใครเยอะแยะมากมายนะ มีเสน่ห์เหมือนกัน แต่เขาไม่ได้หยิบใครขึ้นมานะ แม่หมอว่าเขาหันหลังก็ให้กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วล่ะ นะคะ หรือของเขา หรือถ้าเกิดเขาไปดีกว่าใคร แม่หมอว่ามันก็ไม่ใช่สำหรับเขา นะ แม่หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ คิดถึงสิ่งที่เคยดูแลใจใส่ นะ ตรงนี้มาดูกันนะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ค่ำคืนนี้เนาะ มาดูความในใจ มาอ่านความรู้สึกของเขา โอ้ 6ถ้วยค่ะ เขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวดีๆกับคุณ หรือบางคนมีความรักที่ต่างวัยกันก็ได้ แม่หมอว่าเขานึกถึงคุณนะคะ ตรงนี้นะ 6ถ้วยนะคะ นะคะ โอ้ นะคะ แม่หมอว่าที่จริงเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรดีๆหลายอย่างนะ เงินงานหรืออะไรก็ตามมั่นคงระดับนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้มีอะไรนะ คุณมีดีทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คิดว่าคุณไม่มีเขาก็อยู่ได้ไหมนะคะ แต่แม่หมอบอกเลยว่าเขาเหงานะ เขาโดดเดี่ยว หรือตอนนี้เขาโสดแล้ว นะคะ เขาไม่ได้มีใคร โอ้ นะคะ เขานึกถึงสิ่งที่ถ้าคุณกับเขาเคยเป็นแฟนกัน เคยแต่งงาน เคยอยู่เป็นครอบครัว เขาอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าท่านใดที่ นะคบกันแล้วมีปัญหาช่วงนี้ แม่หมอบอกเลยว่าเขารู้ใจตัวเองนะ อยากกลับมาแล้วมาแต่งงานกับคุณเลย <laughs> 4ถ้วยคุณเห็นไหมเนี่ย 6ถ้วยเนี่ย นะ อยากแต่งงาน อยากมั่นคงนะคะ อยากอยู่เป็นครอบครัวกับคุณ นะคะ Temperance ธนู ลัคนาธนู แม่หมอว่าเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณ มันเหมือนคนมีเยื่อใยคนตัดไม่ขาด ดอกไม้ที่ผลิบานแปลว่าในใจเขาเนี่ย เขาคิดถึงคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุข มีความสบายใจ ถ้าท่านใดที่มีปัญหาแม่หมอว่าคนนี้อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกนะ นะคะ นะคะบางคนคุยกับคนอายุน้อยนะแต่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่นะที่ผ่านมาเขาอาจจะทำตัวเหมือนเด็กไม่โตสักทีหรือบางสิ่งบางอย่างก็ตาม นะแม่หมอว่าตอนนี้เขาอยากมีคุณนะบางคนคุยกับคนอายุน้อยก็ได้นะหรือคนทางไกลหรือเปล่า โอ้แม่หมอว่านะคะเขากำลัง ได้รับบทเรียนอะไรบางอย่างหรือคุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะคนนี้เขียนอะไรอยู่แปลว่าเขาอยากคุยกับคุณอยากพูดอยากคุยกับคุณอยากตัดสินใจกลับมาชัดเจนอยากมาเคลียร์ใจนะคะ อยากมาเคลียร์ใจอยากพูดอยากคุยอะนะ เหมือนรู้ใจตัวเองละ ดูเวอร์บางคนคุยกับคนทางไกลจริงด้วยหรือสิ้นสุดของการรอคอยคุณนี่แหละคือความรัก นะคะคุณนี่แหละคือคนที่เขาอยากอยู่เป็นครอบครัวอยากกลับมาอยากมาชัดเจนนะคะอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีกว่าเดิม นะคะ นะสองดาบเห็นไหมคะตรงนี้ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้คุยกันหรือเขาสับสนตอนนี้เขาไม่สับสนแล้วนะคะหรือเขากำลังสับสนเช่นตอนนี้ถ้าทักเข้ามาคุณจะโอเคไหมคุณจะตัดเขาไปไหมนะคะตรงนี้นะไพ่เนี่ยถือดาบอยู่ตรงนี้นะคะมีหนึ่งดาบตรงนี้ นะไม่แน่ใจนะคะคุณอาจจะไม่อยากได้เขาแล้วแต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาแน่ใจแล้วล่ะคุณคือคนที่ใช่และชัดเจนนะคะที่เขาอยากเดินเข้าไปหานะคะตรงนี้นะคุณคือคนที่กุม มัดหัวใจเขานะคะ โอ้นะคะเขาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจอาจจะเป็นคำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกคุณหรือเป็นเรื่องสามเศร้าที่เขาเคยดึงใครเข้ามาหรือเปล่าหรือที่ผ่านมาไม่ชัดเจน นะคะ นะสองไม้เท้านะคะเขารอโอกาสรอจังหวะ นะอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนะคะตรงนี้แม่มองว่าหรือเขารอคุณอาจจะเคยดูแลใส่ใจเขาเคยทักเข้าไปก่อนเคยง้อเขาก่อน นะคะแม่มองว่า คนคนนี้ก็ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนรู้ใจตัวเองนะรอนะคิดถึงนะคะแม่หมอว่าเขาจะอดทนอดรนทนไม่ไหวอยากจะทักทายคุณมา ไพ่ของคุณออกมาในโทนค่อนข้างสวยเลยในใจเขาเนี่ย เหมือนเขาตื่นรู้เหมือนเขารู้แล้วอ่ะ นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณนะ นะคะ ไนท์ถือถ้วยแม่หมอว่า เขาอยากมาง้อคุณแล้วนะแม่หมอว่าเขายังถือคุณไว้ในมือเลย นะเนี่ยไนท์ถือถ้วยอยากมาง้อมาขอโอกาสมาขอคืนดี นะคะ9เหรียญนะคะการที่คุณนิ่งเงียบไปหรือมีบางอย่างที่ผ่านมาเขาอาจจะคิดว่าคุณหรือเขาก็อยู่ได้ นะ9เหรียญนะคะเขามีเงินมีงานมีหน้าที่การงานที่ดีแต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าอยู่ไม่ได้ คิดถึง นะคะ โอ้8ไม้เท้าค่ะทุกคนทุกท่าน ใครรอข้อความสื่อสารไม่หมอว่าจะมีคนมาง้อคุณหรือเผลอๆมีคนมาขอคุณแต่งงานหรือมาพูดเรื่องอนาคตหรือรู้ใจตัวเองละ เขาบอกกลับมามีความสุขกับเขาอีกได้ไหม นะคะกลับมาเหมือนเดิมอีกได้ไหมสิ่งที่เขาเคยว่าคุณให้ร้ายคุณนะคะไม่เคยยอมให้คุณตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วนะเนี่ยเรื่องคำพูดนะเห็นไหมคะ นา The World คุณคือโลกทั้งใบของเขาคุณคือความรักความเข้าใจ นะคะควีนถือไม้เท้าแม่หมอว่าเขาอยากจะ take action แล้วเนี่ยนะคะ นะคะแม่หมอว่าคุณนี่แหละคือเขาที่ถือไว้อยู่คนเดียว นะคะตรงนี้เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากเขารู้แล้วว่าเขารักคุณมากนะคะ กลับมาได้ไหมอ่ะ ขอดูนางฟ้านะคะ เพิ่มเติมให้ นะคะ โอ้นะคะ รีคอนสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ มันปลอดภัยที่จะรัก ฮันนีมูนนะคะโอ้ไพ่ใต้สำรับ นะเอา นะคะมันคุ้มค่าที่จะรอคอยไพ่ใต้สำรับค่ะทุกคนทุกท่านแม่หมอไม่รู้นะถ้าคุณมาดูไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีมีพลังงานนะคะแม่หมอบอกเลยขอให้คุณได้แต่งงานขอให้คุณได้มั่นหมายหรือขอให้เขาพูดเรื่องอนาคตกับคุณขอให้เขาได้ซื้อแหวนให้คุณแล้วกัน <laughs> ให้ engagement นะคะโอ้ อะนะแม่หมอขอแนะนำสุดท้ายแล้วกัน นะคะ ขอไพ่แนะนำสุดท้าย โอ้ออกมาบ่อยมาก The World เนี่ยนะคะ สี่ไม้เท้า อ๋อนะคะ The Chariot บางคนคุยกับคนทางไกล The Sun นะคะแม่หมอว่าเทียนนะคะยัง เห็นไหมคะเทียนยังสว่างอยู่ยังไม่หมดแม่หมอว่ามีคนคนหนึ่งยังหวงแหนคุณอยากจะวนกลับมาทำให้ความรักมันสดใสนะคะไม่แน่นะไพ่เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาอาจจะอยากกลับมาแต่งงานคุณหรือบางคนความรักช่วงนี้นะแม่หมอบอกอีกแบบนึงนะถ้าท่านใดที่มีความรัก ที่คุยกันมานานแล้วผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านบททดสอบอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างมีคนรู้ใจตัวเองนะ คุณอาจจะถูกนะคะขอมั่นหมายขอแต่งงานก็ได้นะคะมีของขวัญของฝากด้วยนะ แม่หมอว่ามีคนจะกลับมาขอโอกาสขอคืนดีกับคุณ นะคะ มีคนรู้ใจตัวเองเขาบอกว่าเขารักคุณมาก นะคะเขาจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการ random นะคะในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆมีความสมหวังถ้าท่านใดที่คบกับใครมานานมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายถ้าใครที่มีปัญหากันได้กลับมาเรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นนะคะและขอให้เขารักคุณเหมือนไพ่ขึ้นนะคะเหมือนคนที่รู้ใจตัวเองเหมือนเขารู้แล้วว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขามีโอกาสมีคนเดินทางด้วยนะคะเนี่ยเดินทางมาเจอคุณ ขอบคุณมากมายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สวัสดีค่ะ